อาหารนะครับโอ้โหคนเยอะแยะมากโซนอาหารนี่เห็นได้ว่า อลังการมากครับโซนอาหารนี้ จะเดินโซนอาหารดีหรือว่าจะเดินอ้อมไปดีนะครับ ก็ประเดิมครับน้ำมะพร้าว น้ำหอมนะครับ สามพรานก็จะมีเฉาก๊วยนะครับเห็นว่าโซนนี้ก็เยอะแยะนะครับ ก็จะมีร้านครับร้านออกมาออกบูธออกร้านกันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น แม่นู่นแม่นี่นะครับแม่จารินก็มีนะครับไอยะลูกชิ้นหมูย่างก็มีนะครับไม้ละ10 บาท ลูกชิ้นนะครับเจ๊อ้วนอ่างทองนะครับเห็นได้ว่างานนี้ก็ ไส้กรอกหมูหลังอำเภอหาดใหญ่นะครับสำหรับ ก็เห็นได้ว่านะครับโอ้มาตั้งร้านตั้งบูธเยอะนะครับร้านทอลุงรัตนะครับก็ ซื้อ5 ชิ้นแถม1 ชิ้นนะครับ ก็จะมีไข่ปลานะครับปลาทอด เรามาดูร้านนะครับร้าน โรงเตี๊ยมมุสลิมนะครับ ก็มาดูโรงเตี๊ยมมุสลิมนะครับก็จะมีอะไรบ้างครับ ดีไซน์ก็มีป้าจ่างครับมี ซาลาเปานะครับระวังร้อนนะครับเห็นว่า ก็โอเคนะครับขายดีมาทุกปีนะครับ ก็จะมีจากเยาวราชมานะก็คือ โอ้เยอะแยะนะครับ